สวัสดีครับพี่น้อง นี่ครับ เหลือแต่ความว่างเปล่า หมดเกลี้ยง เกลี้ยงจริง ๆ ครับเนี่ยเมืองที่ละครับ พอดีแฟนคลับมาเอาล็อตสุดท้ายที่จองไว้ นี่ครับเหลือจะใส่นี่ครับนี่ อันนี้ผมขอเก็บไปเองครับนี่ ประมาณบ่ถึงพันตัวประมาณสี่ร้อยตัวแต่เคยคิดไว้จะเอาไว้ทำพันธุ์หลายหมื่นตัวอยู่นี่เหลือซ้ำนี่ครับนี่บ่เจียงแล้วบ่ขายแล้วครับอ่ะจะไปคุยกับแฟนคลับที่มาทางไกลจากอุดรครับ คนหนุ่มไฟแรงอ่ะมาเบิ่งครับ
ออกมาจากโรงพยาบาลสนามอ๋อแล้วมาลงต่อแม่นออกมาจากหมออยู่ข้างบ้านบ่รู้
นี่ครับ
อืมอยู่
เตรียมย้ายบ้าน นี่หอยบ่ได้กบกบบ่ได้รักเอาหอยไปก็ได้เพิ่นว่า นี่ครับบ่ได้อยากเลี้ยงกบเอาหอยไปน้ำครับ เพราะว่ามันเป็นอาหารของกบลูกมัน
ลูกหอย
นี่ตัวละสองบาท
บาทสามบาท
แม่นบ่นี่ครับ แฟนคลับจากบ้านเดียวครับนี่
จากอุดรจ้ะ
จากอุดร
หนองแสง
หนองแสงเนาะ
จ้ะ
เอาถามเนี่ยเป็นจังไดคือจากมาเลี้ยงกบก็
อ่าเบิ่งมันที่แรกก็ค้าขายอยู่ในกรุงเทพที่บัดที่นี่มันมันประสบปัญหาโควิดก็เลยหนีมาบ้านเฮาอยู่บ้านเฮามันก็บ่มีหยังเฮ็ดเนาะ
อ๋อกรุงเทพ อืม
บัดนี้ก็เลยเบิ่ง YouTube ก็เลยไปเห็นเพิ่นเพิ่นเลี้ยงอ้าวเป็นตาเลี้ยงเป็นตานี่ก็เลยลองโทรมาสอบถามเพิ่นแล้วก็ได้มาหาเพิ่นอยู่นี่จ้ะ
อือฮึไอ
ข้อเดียวกัน
โควิดกรุงเทพเป็นไงก่อนตอนนี้ปัญหาคือหยังไงก่อนตอนนี้
คือมันค้าขายบ่ได้
ค้าขายบ่ได้เลยเห็นบ่
จ้าตลาดก็ปิด
ตลาดก็ปิด
จ้า
ตอนนี้มาบ้านจักจักเดือนแล้วครับ
เดือนหนึ่งล่ะค่ะ
มาเดือนหนึ่งแล้ว
จ้ะ
อ๋อแล้วกบนี่จังไดก็ว่าให้ไปให้พ่อแม่เลี้ยงหรือจั่งใดก็ตอนแรก
หลักว่าที่แรกก็ว่าจะไปลงลงไว้กะพาเพิ่นเฮ็ดซะก่อนบัดนี้กะ
อืม
ถ้าเกิดโควิดทางกรุงเทพซา
อืม
กะสิลงไปลองค้าขายเบิ่งอีกจักเทื่อหนึ่งก็สิให้พ่อแม่เบิ่งอยู่ทางบ้านท่า
เบิ่ง อืม
ถ้าเดือนหน้าได้สวย <laughs> ก็จะหวนกลับคืนมาบ้านเฮา
<laughs> นี่แหละเอาวิกฤตเป็นโอกาส
จ้ะ
จากคนบ่เคยอยู่บ้านก็ได้อยู่
จ้ะค้าขายแต่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีแล้ว
จ้ะ
อืม
พอโควิดก็เลยถอยยางเลย
ไอ้ผู้ชายนี่จังได๋ก็ตอนแรกจังได๋ก็อยากเลี้ยงจังได๋ก็ตอนแรกบ่อยากเห็นธรรมชาติแม่นบ่
ก็มีอยู่
อยากจะเห็นธรรมชาติครับ
เรื่องใด แต่กี้เราเคยไปไต่กบแม่นบ่
แมน
บัดซุมื้อบ่มีแล้ว
มัน มันบ่มีแล้วครับ
ก็เลยอยากอยากเห็นกบธรรมชาติ
อยากเห็นกบธรรมชาติ
อืม
นี่แหละครับเดี๋ยวเบิ้งเบิ้งหลายๆ เจ้าหลายๆนี่
ครับ ศึกษาไปนำเนาะ
ครับ
ไปนี่ครับ หอยเด้อครับนี่หอยเชอรี่
กบบ่ได้หลายเอาหอยน้ำ
ตอนแรกตอนแรกว่าจะว่าจะเอาเจ้าตัวตอนแรก
สองพันจ้ะ
สองพัน
จ้ะ
ณตอนนี้ได้จักตัว <laughs> ไม่ได้ตามเป้าครับมันเบิดครับพี่น้องเบิดเกียงคือไทยเบิ่งมาหันแล้วเบิดเกียงครับ อยากให้อยู่ครับบ่มีให้อีหลีเบิดแล้ว
รอ
สุดท้ายอีหลีมื้อนี้
รอรถใหม่
ต้องถ่ายประมาณเดือนหนึงพุ่นละ เราติดตามตอนต่อไปว่าเป็นจังได
รอรถใหม่
เกินคาดจังว่าว่าสิเลี้ยงไว้เฮ็ดพันธุ์ จนนี้ บ่เหลือ มึงที่ละครับนี่ แข็งแรง เอาไป เรียบร้อยยังอยู่นี่
จ้ะ
ไปส่งมือขึ้นรถ ย้ายบ้านใหม่นี่ครับหอยใส่ละตัวงัน
กระสอบ
นี่ครับ โอ้นี่ไงพี่น้อง
พันหนึ่งร้อยบาท
นี่ครับ เมื่อเช้า เมื่อเช้านี่ ขายไปเท่าไหร่เมื่อเช้านี่สี่พันบ่
สี่พัน
เมื่อเช้าสี่พันตัวนี้เท่าไหร่
สามพันหนึ่งร้อย
สามพันหนึ่งร้อย
เพราะว่าอันนั้นให้เป็นตัวหลังบ้านตัวใหญ่
อืม อืมอืมอืม
ๆว่าเป็นว่าเป็นอยากเลี้ยง
เอาเอาไปแพร่พันธุ์ต่อไปไปขยาย
เป็นเงินเท่าไหร่กัน
สามพันหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
อือฮึ
บ่ขอโอนได้จ้ะ ฮะโอน
อ่ะโอเคครับกับประมาณนี้ครับก็คือ สรุปแล้วก็คือ เดี๋ยว นี่ครับ ปิดท้ายรายการสำหรับเดือนนี้ปิดการขาย นี่ครับ บางคนหาว่าตัว นี่ครับนี่ เกลี้ยงครับ จากเคยเหมือดฟ้ามั่วดิน นี่ครับล้อมแหลมล้อมแหลมนี่ครับนี่เหลือสองลำตัวนี่แหละ เบิดเกลี้ยงบ่ครับณตอนนี้กำลังขยายครับ ขยายให้กว้างขึ้น เพื่อสิรองรับ เลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไว้ปีหน้า เป้าหมายปีนี้ผมว่าสิเลี้ยงประมาณดังต่ำก็คือหาหมื่นตัว ก็เลยต้องตัด ต้องเลยต้องเฮ็ดพื้นที่ให้มันครับ นี่ครับแม่ข้อขุดให้เบิ่งเมื่อเช้าเนี่ยครับณตอนนี้ยังบ่แล้วก็เลยตกแต่งนิดนึงนี่ครับ เหลือตกแต่ง ขอบ แล้วก็จะกั้น ด้วยเสา ผ้าใบ คุ้ม นี่ครับ เมื่อเสาเสริมข้างหน้าตัวนี้ครับ ให้สูงขึ้น นี่ครับกบก็ยุ่งทีละครับนี่ อันโดนแล้ว นี่ยังบอกกันนะครับนี่ยังบอกกัน ยังปล่อยโล่งอยู่แบบนี้ อันนี้คือบ่อหวกบ่ออนุบาล อันนี้กำลังปล่อยน้ำออกครับ ปล่อยน้ำออกเพื่อจะไถนา ไถนาดับหน้าครับ คาดว่ามื้ออื่นน่าจะดำได้ เดี๋ยวปล่อยแห้งก่อน แล้วก็สิไถกบ แล้วก็สิดำเลย <coughs> เสร็จแล้วก็สิ ปล่อยกบลง บริเวณนี้ สำหรับผู้ใดอยากเลี้ยงกบแบบธรรมชาติได้คำแนะนำครับ พยายามให้มันเป็นกว้างๆนิดนึงเพราะว่ากบธรรมชาติค่อนข้างที่ ใช้พื้นที่กว้างพอสมควร กว้างเท่าใดยิ่งดี มันจะได้มีอาหารหลากหลาย มีตั๊กแตน มีแมลง มีไส้เดือน มีหอย แนะนำครับให้เลี้ยงหอยนะครับ หอยเชอรี่หอยหยังก็ได้ เพราะกบมันจะกินหอย กินหอยตัวน้อยนะครับ คล้ายๆเม็ดอาหารนี่แหละ นั่นแหละคืออาหารของมันครับ อาหารธรรมชาติ เลี้ยงหอยไว้ครับ อย่า บ่ต้องย้านว่าหอยสิหลาย กบมันจะกัดให้เราครับ กบมันก็กินหอย ไข่ก็กินนะครับ ไข่มันก็กิน เลี้ยงคู่เลยครับ เลี้ยงคู่กันเลย หอยเชอรี่ หรือหอยปัง หรือหอยอะไรก็ได้ มันก็กิน คนนะ นี่ครับ นี่ครับ ไข่เชอรี่ ไข่หอยครับนี่ นี่ไข่หอยครับ มันก็จะกิน ตามธรรมชาติของมัน เอาโอเคนะครับ อัปเดตสำหรับมื้อนี้ กบหมดเกลี้ยง แต่บ่เกลี้ยงนะครับเหลืออยู่ประมาณสี่ห้าร้อยตัวนี่แหละ ปล่อยถ้าเบิ่งครับ
แต่ว่าเท่าที่เฮ็ดน่ะมันบ่ยาก
น้ำบาดาล อ๋อมีมีคนถามว่าแมคโครคิดราคาจังได รถแมคโครคิดเป็นชั่วโมงครับชั่วโมงละสี่ห้าร้อยบาทนี่แหละหรือเหมาเป็นมือก็ได้ เหมาเป็นมือบ่แน่ใจว่าจักบาท ผู้ใดอยู่ใกล้ๆแถวจังหวัดสกลนครก็ ทักทายมาได้ครับ ถ้าบ่ไกลจากอำเภอสว่างแดนดินครับ เดี๋ยวก็ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดก็ ลองเบิ่ง ไปขุดรอบให้หน้า เหลือจักเม็ดหนึ่งกว่าจะสองเม็ดล่ะครับเอาจักไร่เดียวกันก็ได้แล้วก็ปล่อยปลาปล่อยกบลง มันบ่ยากครับ สำหรับเศรษฐกิจพอเพียง นี่ครับ ผมจะปล่อยกบลงในป่านี่ คือโปรแกรมต่อไปก็คือนี่ครับ ผมจะเลี้ยงกบในสวน นี่กำลังจะล้อมล้อมสวนแล้วก็จะปล่อยกบลงครับ เราเซตบ่อน้ำให้มันน้อยๆ จะทำบ่อน้ำให้มันเล็กๆ นี่ครับ ส่วนตัวนี้ผมจะปล่อยกบลงนี่ ประมาณสองสามหมื่นตัว นี่ครับ แฟนคลับจากอุดร <coughs> บ่หอนไปได้บ้างเนาะ
จ้า
ครับ
บ่ฮ้อนจ้ะ
มันมีแอร์อยู่
อ๋อ
ไปน้ำกันไปน้ำกัน
ไปเอาคนเนาะ
นี่แล้วก็อันเมื่อวานเนี่ยเอากบใส่รถเก๋งของเปิดแอร์ให้เปิดข้าวจนว่า
ไปน้ำกัน
ผมเคยใส่เวลาสูงสุดสิบสามชั่วโมง บ่ตาย
จ้า
อ่าไปน้ำกันเฮ้า
ไปไปแพร่ขยายพันธุ์ต่อไป
เที่ยว เที่ยวอุดรเลย
เดี๋ยวจะไปเยี่ยมไปเยือนอยู่ดอก
จ้า
ครับ
สะพาน ภูฝอยลมติ
จ้า
แม่นแม่นครับ
เนี่ย
แอร์ไล่มาแล้วบ่
แหล่งท่องเที่ยวภูเขาไฟปล่อยลมจ้ะ
ภูภูฝอยลมจังหวัดอุดรธานี
เห็นไล่แล้วบ่
จ้า
ครับผม
จ้าเห็นแล้วจ้ะ
อ๋อเพราะว่าเพื่อมีหยังจะ
หาเด้อวันนี้ขอบคุณ
ได้คุยกัน
ป่าป่าขอบคุณ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
บ่มาหอดห่วงก็บ่ได้รู้นำ
<laughs>
มาได้เรียนได้รู้นำครับ
อ่าอ่าอ่า
เบิ่งใน YouTube
ขอบคุณเลย
ยินดีครับผม
นี่ล่ะบ่ได้
ครับขอบคุณหลายๆครับได้เบิ่งแต่ใน
ติดตามตอนต่อไป
YouTube
<laughs>
ถ่ายไว้แต่เบิ่งเจ้าของ
อ่ะโอเคครับ ก็จะประมาณนี้แต่ละวัน วันนี้ปิดการขายจริงๆ หมดเกลี้ยงจริงๆครับ สำหรับผู้ใดอยากเลี้ยงกบแบบธรรมชาติกะ บ่ยากครับพี่น้อง เบิ่งบ่ยากเบิ่งผมคลิปย้อนหลังผมก็ได้ มันบ่ยากอีหลีครับ มันบ่ต้อง ไปซื้อหัวอาหารเป็นเบิดหลายปานนั้น มันต้องง่ายครับทำเกษตรมันต้องง่าย เราต้องสบายไปหน้า ไม่ใช่ลำบาก นี่ครับ นี่ครับโซนนี้ครับ ผมจะปล่อยกบครับนี่ ผมกำลังสิล้อมล้อมกันด้านด้านข้างตัวนี้ จะผ่ากันด้านข้างสุดพุ่นครับพุ่นนะสุดพุ่นแล้วก็ ที่แมคโครอยู่นะครับ ประมาณสองไร่สามไร่ได้ วันสองสามไร่นี่แหละ แล้วก็ผมก็จะล้อม เอ่อในสวนนี่ ตรงนี้ผมจะขุดเป็นเป็นนี่ครับ ผมจะขุด ขุดเป็นร่อง เป็นบ่อน้อยๆแหละให้กบมันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ก็จะปล่อยออกมา บริเวณในน้ำในน้ำ คือให้มันให้มันเลือกครับ นี่หนองน้ำแล้วก็มีปลา เพราะหน้าฝนนี่กบมันมักมาอยู่ป่าเพราะว่าแมลงมันหลายแมงเม่ามันหลาย มดก็มีหลาย ผมก็เลยโจทย์ต่อไปผมก็คือว่า สิเลี้ยงกบในสวน ก็คือในสวนนี่ครับในสวนนี้ สิเลี้ยงกบในสวนนี่สิลองเบิ่ง ในหน้าเขาลองแล้วตอนนี้เลี้ยงกบในสวนยังบ่ทันได้ลอง ปีนี้สิเดี๋ยวสิได้เห็นครับติดตามตอนต่อไปเพราะว่า มันบ่น่ายากครับอย่างในสวนนี่เพราะว่าแมลงมันหลาย แมงมันหลาย ปีนี้ผมสิลองเบิ่ง มันสิเป็นจังได นี่ครับป่าใหม่ผมสร้างแค่สี่ปีครับนี่สามสี่ปี เป็นป่าใหม่จากพื้นที่โล่งเตียนบ่มีหยังจักอย่าง ภายในสามสี่ปีเป็นป่าได้แล้ว เป็นหล่มเงา ตัวนี้ปีกายนี่ครับเพชรปีกายนี่ครบรอบขวบหนึ่งปีหนึ่งพอดี ตัวนี้ครับ ป่ากล้วย นี่คุดปีกายนี่ครับ มันก็บ่ยากสำหรับผู้ใดอยากมาอยู่บ้านก็ ลองมึงนะครับ ใส่เวลาใส่เวลานิดนึงสามสี่ปีบ่โดนครับบ่โดน ต้นไม้กับปลูกที่เดียว ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของธรรมชาติ มันใหญ่ของมันเอง อย่างเช่นต้นสตอนี่ ต้นสตอตัวนี้ครับนี่ต้นสตอตัวนี้ ซื้อมาห้าสิบบาทครับตัวนี้ซื้อมาห้าสิบบาทเบี้ยมัน ห้าสิบบาทภายในสองปี นี่สองปีแล้วตัวนี้สองปี ซูมขึ้นมาได้ แล้วก็ต้นสาเกตัวนี้ต้นนี้รู้สึกว่า สองปีกว่าตัวนี้สองปีกว่า เนี่ยปลูกหลากหลายครับนี่บักกะท่อน กระท่อนก็มีหน่วยเลยนะครับนี่ นี่ก็มีหน่วยแล้ว มีหน่วยแล้ว อันนี้ก็ซื้อมาห้าสิบบาทกันครับตัวนี้ซื้อมาห้าสิบบาท ภายในสามสองสามปีก็ มีผลผลิตแล้ว นี่บักคำป้อม มาคำป้อม แต่ว่าปีนี้ท่านได้มีหน่วยครับ ปีหน้าคาดว่าน่าจะมี แล้วก็หมากพีพวน หมากพีพวนหมากพีพวนนี่ครับนี่ใบมัน หมากพีพวน หมากพีพวนบ้านเฮาแหละ อันนี้ก็ละเวก พีพวนอยู่คล้ายๆกันครับแต่พีพวนมันจะเป็นใน ใบมันจะเป็นสักๆหน่อยนึง เดี๋ยวจะเห็นหน่วยครับหมากพีพวน อ่ะโอเคนะครับ อัปเดตล่าสุดนะเมื่อนี้ มะม่วงแอปเปิล พาชมสวนครับจังน้อย อัปเดตมานี่ มะม่วงแอปเปิล แล้วก็ อันนี้ลำไย แม่นบ่ลำไย เดี๋ยวพาเบิ่งต้นหมากเงี้ยวครับ ต้นหมากเงี้ยว นี่หมากม่วง นี่ครับ ยังไม่สุก ใหญ่มาก ที่พี่น้อง ถ่ายกินเนื้อสุกมันครับ นี่ปลูกแค่ปีเดียวได้นี่ปลูกปีกายนี่ ต้นนี่ นี่ครับหมากแงว นี่ครับ ต้นหมากแงว เดี๋ยวเมื่อกี้ปีเสด็จครับหมากแงว หรือลิ้นจี่อีสานนี่ฮะ นี่ไผ่ครับ ไผ่กิมซุง นี่ครับ ปลูกบ่ยากครับ ต้นไผ่นี่ปลูกได้สองปีครับนี่ ปลูกที่หลังมูอยู่ต้นนี้ ปีแรกก็ได้กินนอแล้วนี่ครับปีที่สอง เบิ่งนอที่ละครับ บ่ยากครับบ่ยาก ปลูกครั้งเดียวกินได้ตลอดชีพ แต่ทำเกษตรมันต้องสบายไปหน้า ไม่ใช่ลำบากเป็นหน้าไปหน้า นี่ผักเมกครับบ่แม่นผักยังผักเตี๋ยวบ่ผักยังวะเดี๋ยว ไอ้ผักเตี๋ยวผักเตี๋ยวเนี่ยฮะ นี่ซื้อมาสี่ต้น ต้นละห้าสิบบาทคือกันหนึ่งสอง สาม สี่ต้นซื้อมาสี่ต้น นี่ครับปลาสวน ปลูกทุกอย่างที่กิน ต่อไปก็เป็นหน้ากบครับหม่องนี้ผมจะเลี้ยงกบผมจะขุดบ่อหม่องนี้ จะขุดบ่อให้มันบริเวณนี้ แล้วก็จะปล่อยกบ จะเลี้ยงกบสวน นี่หน้าข้างบ้าน เขาเจ้าก็ว่านเขาแล้วล่ะ แต่ผมบวานผมจะใช้ดำ ผมใส่ดำเอา นี่ไม่บ้านกำลังจะมาเฮ็ดบ้าน บ้านกระท่อมน้อยปลายหน้ากี่หลังหนึ่ง โอ้มันในห้อนพี่น้อง ไปแล้วครับฝนตกกบห้องเดไทยเบิ่งอีกรอบหนึ่ง ไปแล้วครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม ติดตามตอนต่อไป ผมจะเลี้ยงกบแบบบ่ให้อาหาร จะได้ผลหรือไม่ก็ลองเบิ่งครับหลังจากปีที่แล้วได้ผลเกินคาด ปีนี้จะลองใหม่ เลี้ยงกบแบบลดต้นทุน ปีแรกมีบ่อเดียวบ่อเดียว มีทั้งกบมีทั้งปลาครับอยู่นี่ตะภาพน้ำก็มี โอ้หอนหลายไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ